นี่วันนี้เป็นวันแรกนะที่คานี่นั่งสมาธิครบ15นาที
เหรอใครไม่รู้เลยนะเนี่ย
รู้ไหมว่าทำไมหมาต้องให้คานี่นั่งสมาธิ
เพราะคานี่เช็คงานไม่ผ่านใครอยู่ไม่สุขใครอยู่ไม่นิ่ง
ทำไมถึงแคชไม่ผ่านนะ
ใครเต้นจุกยิกจุกยิกแบบนี้
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไร
ใครไม่มีสมาธิไม่มีสติ
เพราะว่าทานทำอะไรเล่นเกมเยอะ
แล้วก็มาได้เกมแล้วก็ให้มาใครจะทำสมาธิใครจะครบสำเร็จ15นาทีแล้วก็มาจะให้เล่นต่อครับ
คานี่เล่นครบ15นาทีแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
มาม่าบอกแล้วว่าคานี่ต้องนั่งนิ่งๆระหว่างที่มาสัมภาษณ์นี้
โอเค
นิ่งไหม
นิ่ง
นั่งนิ่งๆแล้วระหว่างที่นั่งสมาธิ15นาทีรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าใครผ่อนคลาย
จริงเหรออ่ะแล้วอะไรอีก
แล้วก็ใครรู้สึกว่าคานี่ เครียดน้อยขึ้น
แค่น้อยลง แล้วไงอีก
แล้วก็ใครรู้สึกว่าคานี่ดีมากขึ้น
จริงไหมพรุ่งนี้นั่งอีกไหม
รู้สึกว่าคานี่อยู่นิ่งมากขึ้น
ล่ะแล้วพรุ่งนี้นั่งอีกไหม
นั่งอีก
กี่นาทีดีพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เพิ่มไป16นาที
เริ่มนาทีเดียวเหรอมาว่า20ไหม
เอา
โอเคนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปนอนแล้วเนาะบ๊ายบายก่อน
โอเค ไปค่ะจุ๊จุ๊ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปเล่นเกมแป๊บนึงครับ
เราไปนอนใช่ป่ะเป็นรางวัล
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดทำสมาธิ15นาทีมาบอกว่าถ้าเกิดทำสมาธิ15นาทีแล้วก็จะให้เล่นเกม15นาที
ถ้าทำสมาธิครบ1ชั่วโมงก็จะได้
1ชั่วโมง ตลกเลยจับมือคันนี้เร็ว
ตบมือโอเคบ๊ายบายก่อนไหม
บ๊ายบายค่ะเจอกันครั้งหน้าค่ะเจอกันที่ part ที่9ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้า
เหลืออีก2นาที ช้าอีก หายใจให้เต็มปอด
ๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้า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 ๆ